สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ดาวก็จะพาท่านผู้ชมมาดูนี่เป็นตะไคร้นะคะ ที่แม่ตัดมาแล้วกินเหลือไว้ก็เอามากำกำไว้แช่น้ำนะคะ เป็นการถนอมตะไคร้ไว้กินได้นานๆนะคะ ก็คือแช่น้ำแล้วรากก็เริ่มออกแล้วค่ะ อันนี้เดี๋ยวดาวก็แช่ทิ้งไว้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวว่าจะเอาไว้ปลูกค่ะ อันนี้นะคะหลังจากที่เราแช่ไว้จนลืมนะ <laughs> ก็ประมาณเป็นอาทิตย์เลยอะ นี่นะคะ กินไม่ทันก็เอามาแช่ไว้แบบนี้รากเขาก็จะออกแบบนี้เดี๋ยว วันนี้นะคะดาวก็จะเอาตะไคร้นี่แหละ เอามาปลูกกันค่ะ เทคนิคการปลูกตะไคร้นะคะ ก็จะบอกว่ามันไม่มีเทคนิคอะไรเลยนะคะ ปลูกง่ายๆมากเลยแบบไม่มีเทคนิคนะคะ แต่ในรากก็เยอะแบบนี้เราแช่น้ำธรรมดาเลยค่ะ เราไม่ได้แช่น้ำอะไรเลยนะคะ น้ำตักมาจากโอ่งก็แช่ไปเลยแบบนี้นะคะ ก็รากเต็มแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาเริ่มปลูกกันเลยดีกว่าค่ะพอรากเยอะแล้วเราก็ เอา มัดตอกออกก่อนนะคะ แล้วก็ดึงเขาออกมาให้เป็นแต่ละต้นแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็ หกต้นนะคะ เยอะมากๆเลย นี่นะคะ รากเตริม วันนี้ที่เราจะปลูกก็คือเราจะปลูกตะไคร้ในกระถางค่ะ นี่ในกระถางแบบนี้ก็หากระถางที่ใหญ่หน่อยนะคะ เพราะว่าเวลาเราเอาไปกินเนี่ยมันสะดวกง่ายดีนะ ปลูกในกระถางแล้วก็ยังยกวางไว้ที่ไหนก็ได้ แล้วก็เอามาตั้งเอาดินใส่เลยค่ะ เทคนิคไม่มีเทคนิคนะ คือเอาดินใส่เลย วันนี้เราก็จะปลูกแบบ ตั้งๆกันไปเลยนะคะ แบบเนี้ย จับตั้งปลูกไปเลย ใครๆก็ปลูกเป็นนะ ตะไคร้เนี่ยเดาว่านะ เพราะมันง่ายมากๆเลย เดาก็จะปลูก กระถางนี้เดาว่าเราจะปลูกอยู่ที่สี่ สี่ต้น อ่ะ จับหัวจับส่วนหัวรวมกันแบบนี้เลยนะ อ่า แล้วก็ กันล้มค่ะ เอาดินใส่เลย ปลูกตะไคร้นะคะ ไม่ต้องปลูกลึกมากนะ ก็คือแค่ให้รากเขาพออยู่ บนผิวดินไม่ลึกมากค่ะ ใส่ดินลงไปเลยให้ ดินก็เป็นดินที่เราผสมไว้นะคะ เป็นดินที่ เน้นสารอาหารเยอะนิดนึงก็เราใส่เป็นดินผสมใบก้ามปูนะคะ แบบนี้ค่ะ ใส่ให้พอดี กดให้แน่นนิดนึงนะคะ เพื่อที่เขาจะได้ไม่ล้มค่ะ ก้อนใหญ่ไม่เอานะ เรียบร้อย จับแยกจับแยกนะ กดให้ให้แน่นจะได้ไม่ล้ม นี่ แบบนี้ ดูดินดิ มีความนุ่มนะคะ เพราะว่าดาวผสมดินไว้นะคะ นุ่มฟูมากๆเลยค่ะ กด เรียบร้อยแล้วแค่นี้นะคะ เราก็รดน้ำได้เลยค่ะ นี่ มันง่ายจริงๆนะไม่ไม่ต้องมีเทคนิคอะไรเลยนะคะ ก็ แค่นี้เอง แล้วก็ช่วงแรกก็วางไว้ในที่ร่มก่อนนะคะ การปลูกตะไคร้ทีนี้เราก็พอวางที่ร่มพอเขาเป็นแล้วเราก็เอาออกที่แดดลำไรได้ค่ะ เดี๋ยวมาดูผลการปลูกตะไคร้ของดาวกันค่ะ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นตะไคร้นะคะ หลังจากที่ดาวปลูกไว้ประมาณสามอาทิตย์แล้วค่ะ ก็เริ่มแผ่กิ่งแบบนี้นะคะ พร้อมที่จะแตก ยอดข้างๆแล้วค่ะนี่ เป็นหมดนะคะ ถ้าใบเกะกะก็สามารถตัดใบได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็เริ่มเป็นละ วางทิ้งไว้ไม่ได้ใส่ฮอร์โมนอะไรทั้งสิ้นนะคะ ก็ งามกันแบบนี้นี่ค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองหามาปลูกกันดูนะคะ ตะไคร้เป็น ต้นไม้ที่เดาว่าปลูกง่ายสุดๆแล้วแหละ ไม่ต้องมีเทคนิคอะไรก็ปลูกได้นะคะ ไม่ได้ ต้อง ใช้อะไรมากเลยค่ะ ปลูกในกระถางก็สามารถที่จะปลูกได้ด้วยนะคะ สะดวกง่าย ก็ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ